ก็สวัสดีครับผมกลับมาอัปเดตกับ The NewAtlantis เช่นเคยนะครับ ก็สัปดาห์นี้เรามีความคืบหน้าของเอ่อเกมไพ่จับหมูนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่านะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าเกมมานะ เห็นว่ามีตัวละครใหม่นะเป็นหมูซึ่ง หมูเนี้ยจะ เป็นบทลงโทษนะครับสำหรับคนที่แพ้นะฮะ แล้วก็จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ประมาณสิบนาทีนะครับ โอเค นะเราเปลี่ยนหน้าตา เกมนิดนึงนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเวลาเข้าเกมจับหมูมามันจะเต็มจอแล้วนะครับ นะ จะได้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็ เวลาที่ลงไพ่เนี่ยก็จะเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรหมุนไพ่นิดนึงก็คือ ไพ่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยอย่างตอนนี้ใช่ไหมครับ จะเป็นแนวนอนนะเพื่อแบบว่าให้มีพื้นที่ โชว์ไพ่ที่เราเก็บได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยดีกว่านะครับเวลาเราเก็บไพ่ได้ใช่ไหมสมมุติว่า อ่ะผมลงสิบเลยแล้วกันตั้งแต่ตอนนี้เลยครับแล้วก็มีคนเก็บได้ เดี๋ยวนะเอาแปดโอเค เดี๋ยวเราจะได้เก็บได้ใช่ไหมครับปึ๊บ อ่าก็จะมีไพ่ที่เก็บได้เนี่ยขึ้นมาโชว์ตรงด้านหน้า ของเรานะครับคนอื่นก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ อ่าคือไพ่ที่มีความพิเศษอะ จะโชว์ก็คือจะมีไพ่ เอ่อสิบอันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มี M M อยู่ไหน อ่า M ดอกบัวนะครับแล้วก็ เห็ดทุกใบเลยนะครับก็จะโชว์แล้วก็ V เอ่อกระบองเพชรนะเดี๋ยวมาลองเก็บเห็ดดีกว่านะ เก็บเห็ด ปึ๊บใครได้ไปครับ อ่าได้ไปนะ ก็จะโชว์นะ เอ่อสำหรับเอ่อ ตัวละครที่เออผู้เล่นที่อยู่ซ้ายกับขวาเนี่ย การการโชว์ไพ่มันจะไม่ได้เรียงเรียงตรงๆอย่างนี้นะมันจะแบบเรียงสลับซ้ายขวานะครับ เลขคู่เนี่ยจะอยู่ทางซ้ายเลขคี่ทางขวานะเพราะว่า ประหยัดต้องประหยัดพื้นที่นิดนึงนะ โอเค ลองเก็บอะไรอีกดีเอา V แล้วกันนะครับดอก เอ่อกระบองเพชรนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าคนที่ได้ไปก็จะได้โชว์นะครับเอ้ยอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ นะ ลองเล่นให้หมด ก็ตอนนี้กติกาเนี่ยก็คือว่า ถ้ามีคน แต้มลบห้าร้อยนะครับ หรือ เอาแต้มลบห้าร้อยก่อนเลยกัน ถ้าแต้มลบห้าร้อย ตอนจบ เราเรียกว่าจบเอ่อจบเกม ไม่จบแมตช์แมตช์หนึ่งนะครับ จบแมตช์หนึ่งก็คือเล่นจนครบ สิบสาม ใบเนี่ย เรียกว่าเป็นจบแมตช์ถ้าจบแมตช์แล้วมีคนแต้มลบห้าร้อยนะครับลงไปก็จะจบเกมเลยจบทัวร์นาเมนต์นะทัวร์นาเมนต์คือ จบแล้วแบบไปเริ่มใหม่ที่ล็อบบี้เลยนะครับ ทำไมต้องเรียกทัวร์นาเมนต์เพราะว่าบางบางทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะมีหลายหลายแมตช์นะเพราะว่ายังหาหมูไม่ได้สักทียังไม่มีใครแบบลบห้าร้อยนะครับ แล้วก็สำหรับ ถ้ามีใครที่ เอ่อได้ได้ Big One ก็คือได้ ไพ่ทุกใบที่มีแต้มมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือชนะไปเลยนะครับทุกคนเป็นหมูหมดอะไรแบบนั้น จบเลยโอเค เอารอบนี้ให้จบก่อนครับ โชว์ให้ดูว่าถ้าไม่มีใครได้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เป็นหมู ตัวนี้เป็น รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เห็นว่าโอ้นี่ แดงเถือกนะครับแต่ว่ายังไม่มีใครลบเกินห้าร้อยเนาะเพราะงั้นเนี่ย พอลงไปปั๊บ มันก็จะคำนวณคะแนนนะครับรอบเอ่อ อันสุดท้ายแล้วก็ไปเริ่มใหม่แจกไพ่ใหม่แล้วก็เอาคะแนนจากรอบเนี้ย ไปรวมกับรอบหน้าแต่ว่าไพ่ไพ่ที่ได้มาคือเริ่มใหม่หมดนะครับก็คือ พวกความสามารถพิเศษของบางใบอย่างเช่น เอ่อสิบใช่ไหมก็จะไม่คูณนะครับ จะไม่คูณรอบใหม่นะ ก็คือไปคิดกันใหม่ในรอบหน้าใครได้ไพ่สิบ รอบใหม่ก็คือจะได้คูณใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ รอบเก่านี่คือเอามาแค่แต้มเท่านั้น หมดแล้วรอบแรกไม่มีใครเป็นหมูนะครับ โอเคแล้วก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะมีใครลบเกินห้าร้อยหรือว่าได้ไพ่ทุกใบที่มีแต้มนะครับ ก็ ลองตอนนี้ลองมาเทสได้แต่ว่าฟังก์ชันที่ เอ่อในโชว์โชว์ไพ่ที่เก็บมาได้เนี่ยอาจจะยังไม่อัปเดตให้เดี๋ยวอัปเดต ให้ทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับ เอามาโชว์ก่อน